Kick down นะครับผมมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาส่งกำลังไปที่ล้ออย่างเดียวแบบเต็มๆเลยตัวพนักพิงตรงกลางเนี่ยกลายเป็นที่พักแขนเลย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นช่องว่างเลยครับ สังเกตบนหน้าจอครับ มันก็จะขึ้นว่าจดจำตำแหน่ง N ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็กดดับเครื่อง สวัสดีครับ ผมท็อปทัลโลจากเว็บไซต์ autodeft.com ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสและขับทดสอบกับ Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดที่ได้รับการผลิตในประเทศไทยครับจากทาง Mitsubishi การขับขี่ของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างกับรถ MPV 3 แถว 7 ที่นั่งคันนี้ ติดตามชมไปพร้อมกันครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะแบบคร่าวๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้พากันไปดูแล้วเนาะในวันเปิดตัวนะครับบอกว่าความโดดเด่นความแตกต่างของเขามีอะไรบ้างนอกจากขุมกำลังเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นะครับผมด้านหน้าตัว Cross เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งให้ลุคแบบรถ SUV รถ crossover แบบลุยๆหน่อยนะครับผมตรงนี้ground clearance ของเขานะครับอยู่ที่ 205มิลลิเมตรครับด้านหน้าความแตกต่างของเขาตรงนี้เลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีส่วนของโลโก้ HEV นะอยู่บนตัวกระจังหน้าสีดำของเขานะมันจะเป็นแบบเป็นประกายประกายด้วยนะครับ ตรงกลางก็เป็นในส่วนของโลโก้ Mitsubishi นะครับถัดลงมาด้านล่างส่วนของชุดกันชนนะครับผมก็จะมีความแบบ ดูลุยๆ ดูแบบทนดูอเนกประสงค์หน่อยนะครับผมก็จะมีในส่วนของแบบสีฟ้านะเป็นเส้นนะครับ ตรงนี้ 3 เส้นนะครับ ก็บ่งบอกว่านี่คือ HEV นะ ตรงนี้มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับผมด้านล่าง ตัว Cross มันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างไปจากตัวปกตินะครับผมตัว Daytime Running Light ด้านบนนะครับผมการตกแต่งตรงนี้ในส่วนของชุดโครเมียมนะครับผมชุดไฟหน้าแบบ LED ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบตัว T แต่ว่าเป็นแนวนอนนะครับผมรายละเอียดก็แตกต่างกันไปนะในตัว Cross ปกตินะถ้าสังเกตกันดีๆนะครับผมตัวนี้ความโดดเด่นเขาก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อด้วยด้านข้างนะครับผมตกแต่งเป็นสี ดำด้านเป็นพลาสติกพลาสติกนะ มันก็จะมีความดูแบบ ดูกันรอยอะไรแบบนี้นะครับผมล้อมาดูที่ล้อกันบ้างดีกว่าล้อก็จะเห็นได้ว่ามีเพิ่มเติมการตกแต่งตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเหมือนลายแบบดูคาร์บอนแล้วก็เป็นขอบสีฟ้านะครับผมคันนี้มาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง 205 55R 17 นะครับผมให้เป็นยาง Bridgestone Ecopia EP 105 มานะ ก็เป็นยางแบบสไตล์ประหยัดใช้ทนนะครับผมประหยัดน้ำมันก็จะเห็นได้ว่า ตัวร่องอะไรตัวดอกของเขาก็จะเป็นแบบลักษณะยาง ประหยัดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมไล่ไป กระจกมองข้างนะครับผมไฟเลี้ยว ตรงนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะสีบรอนซ์มีโลโก้ Hybrid EV ตรงนี้อยู่ด้านข้างก็ตัวโลโก้นี้ถ้าสังเกตจะแตกต่างจากด้านหน้านะครับ ด้านข้างเป็นยังไงบ้างอ่ะดูการ์ดกันกระแทกด้านล่างนะมีการตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็มีเส้น สีฟ้าด้านล่างด้วยนะครับเป็นเส้นแบบบางๆอยู่ด้านล่างคันนี้ในรุ่นของ Cross ครับจะเห็นได้ว่ามีในส่วนของ ราวหลังคาติดตั้งมาให้ด้วยนะตรงนี้ก็สามารถเพิ่มความอเนกประสงค์ได้ตัวมือจับประตูของเขาเป็นโครเมียมนะครับมีระบบ keyless มาให้ด้วยนะครับ ล้อด้านหลังเมื่อกี้ ผมลืมบอกไปด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกด้านหลังอันนี้ก็เป็นดิสเบรกแล้วนะครับผมก็เป็นล้อ 17 นิ้วเหมือนกันนะการตกแต่งตัวนี้ขอมา กันแรกกันรอยนะครับผมสีดำด้านนะ ก็ เป็นในสไตล์ของตัว Cross นะครับผมตัวด้านหลังของเขานี่โลโก้ HEV ตรงนี้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะแล้วก็ชุดกันชนหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งนี่ ล้อไปกับทางด้านหน้าครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนช่องเหลี่ยมๆ3ช่องตรงนี้นะครับผมด้านล่าง ด้านท้ายก็จะมีตัวโลโก้บ่งบอกว่านี่คือรุ่น Xpander Cross ตัวไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผมเป็นสีแดงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบโทนขาวๆหน่อยมีไฟเลี้ยวนะครับผมมีในส่วนของเสาอากาศแบบครีบฉลามมีดีไซน์ตรงนี้คล้ายๆสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับผมมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วย ตัวนี้มีกล้องด้านหลังมาให้นะครับแต่ไม่มีกล้อง360องศานะผมลองเปิดฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเปิด ปกตินะครับผมไม่ได้เป็นไฟฟ้านะอันนี้ที่วางของอันนี้เป็น3แถว7ที่นั่งเนาะ ผมให้ดูว่า พื้นที่ด้านหลังเวลาเบาะ แถว3เนี่ยของเขาเนี่ยกางออกมาแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านหลังเหลือประมาณไหน อันนี้เป้ปกตินะครับตรงนี้มันก็สามารถที่จะปรับ ตัวพนักพิงได้ด้วยนะถ้าเอนสุด ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะแต่ลองดูว่าตั้งสุดมันประมาณไหน ตั้งสุดก็คือเท่ากับตัวขวานะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะพับไปได้เหมือนกันนะเดี๋ยวมันก็จะราบไปกับด้านหน้านะครับ ตอนนี้ผมลองพับเบาะในแถวที่2แล้วก็แถวที่3ให้ดูนะครับว่ามันออกมาเป็นลักษณะไหนนะก็พับลงไปความต่อเนื่องความ เรียบก็ถือว่าต่อเนื่องนะไม่ได้แบบมีเป็นขั้นเป็นอะไรนะก็อันนี้ด้านซ้ายผมยังไม่ได้พับนะก็ลองให้ดูครับว่าเวลาพับแล้วเนี่ยพื้นที่การบรรทุกสัมภาระที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันกว้างขวางขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราครับไปดูกันที่ภายในของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV กันดีกว่าว่า เป็นอย่างไรบ้างเนาะมีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นเครื่องยนต์ เบนซิน 1.5 ลิตรปกติบ้างนะครับผมเข้ามาด้านในเลยนะครับก็จะพบได้กับพวงมาลัยนะครับผมดีไซน์ใหม่ เป็นแบบ3ก้านนะมันจะให้ความแบบทรงแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับดู เท่ๆหน่อยนะแบบไม่ได้เป็นแบบ4ก้านที่ดูแบบเป็น รถแบบครอบครัวนะมันจะดูมีความสปอร์ตเพิ่มเข้ามานะครับการตกแต่งสีสันก็เป็นโทนสีเข้มทั้งหมดเลยนะแต่คันนี้ Cross จะเห็นว่าตรงนี้มันจะออกสี แบบ สีกลมสีกลมนะครับผมเป็น soft touch มีในส่วนของลวดลายแบบดูแล้วเป็นคาร์บอนคาร์บอนนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับว่าตัวหน้าปัดของเขาเป็นไงนะ push start ก็อยู่ด้านขวาตรงนี้นะเหยียบเบรกนะครับเดี๋ยวดูหน้าจอนะครับตรงนี้เป็น หน้าจอดิจิตอลนะครับผมขนาด 8 นิ้วโอ้โหเป็นยังไงตัวกราฟิกสีสันนะครับผม แสดงผลภาษาไทยนะด้านซ้าย ผมเบาเองนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของมาตรวัดความร้อนนะครับผมด้านขวาก็เป็นส่วนของระดับเชื้อเพลิงนะตรงกลางขนาด 8 นิ้วก็บอกทั้งความเร็วที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นเข็มเนาะเป็นจอดิจิตอลนะครับผมเป็นตัวเลข มีบอกข้อมูลการขับขี่นะครับผมการควบคุมจะอยู่ที่บริเวณ ด้านซ้ายนะครับผมสวิตช์บนพวงมาลัยนะผมลองปรับ เวลากดอันนี้ก็เป็นทริปนะครับ trip A trip B อันนี้การแจ้งเตือนต่างๆของตัวรถอันนี้การตั้งค่านะครับผมรูปแบบหน้าจอ นี่ก็สามารถปรับเลื่อนได้อันนี้ก็เป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับดู ว่าหน้าตาเขามีอะไรอีกนะอันนี้ก็เป็นตัวแสดงในส่วนของระบบ AYC บวกระบบควบคุมล้อนะครับผม ก็ปรับไปซ้ายขวาขึ้นลงนะครับผมจาก สวิตช์ด้านซ้ายนะเดี๋ยวผมจะลองปรับ ข้อมูลของตัวรถปรับอะไรได้อีกตรงนี้ก็เป็นการไหลเวียนพลังงานก็จะแสดงผลเนาะระหว่างเครื่องยนต์ตัวแบตเตอรี่แล้วก็ล้อนะครับว่ามีการทำงานของมอเตอร์การทำงานของเครื่องยนต์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ปรับเลื่อนได้ หลากหลาย ความสว่างผมลองดูเนาะว่ามันปรับตอนนี้แดดจ้ามากๆนะ อันนี้ปรับแบบสว่างสุดแล้วนะครับก็ถามว่าเห็นชัดเจนดีไหมระดับหนึ่งครับอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากแต่ว่าก็สังเกตได้อยู่นะมีภาษาไทยการแสดงผลก็ชัดเจนดีนะครับพวงมาลัยผมพาไปดูด้านซ้ายตรงนี้ก็ควบคุมชุด ตัวคลัสเตอร์นะมีควบคุมชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับผมด้านขวาก็เป็นในส่วนระบบ Cruise Control ซึ่งเป็น Cruise Control ปกตินะครับผมมีปุ่มรับปุ่มวางสายตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยแบบสีดำแบบ Piano Black นะครับผมพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนัง3ก้านตรงนี้ก็เป็นสีแบบ metallic นะเงินเงินด้านๆนะครับผมด้านขวาอย่างที่ผมบอกไป Push Start แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะระบบอะไรต่างๆปิดก็ไม่ได้มีให้ปรับได้ช่องแอร์นะครับผมก็เป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม จอกลางขยับมาตรงนี้ก็เป็นจอกลางขนาด 9 นิ้วนะเหมือนเดิมครับก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แต่ว่าต้องเสียบสายนะครับผมความลื่นไหลก็ ระดับหนึ่ง ไม่ได้แบบปัดแล้วปัดปัดปัดอันนี้มันเป็นหน้าเดียวนะ ก็ใช้ได้ นะครับ ไม่ได้กดละตรงนี้ปุ่มของเขาคีย์ลัด ตรงนี้ก็เป็น ลักษณะของปุ่มสัมผัสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกล้อง ซึ่งคันนี้ก็มีแต่กล้องถอยหลังนะ ผมหมุนพวงมาลัย ตัวเส้นกะระยะอะไรก็ไม่ได้หมุนตามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้อง ด้านหลังปกตินะ อันนี้ก็ปุ่ม home นะครับผม กดปิดหน้าจอได้นะ บางคนที่ไม่ได้ชอบนะครับ ด้านล่างก็เป็นในส่วนของช่องปรับอากาศสี่เหลี่ยมเหมือนกัน มีกดไฟฉุกเฉินตรงกลางตรงนี้นะครับ ถัดลงมาก็เป็นชุดควบคุมระบบปรับอากาศ ก็เป็นแบบปรับแรงดันพัดลมมีโหมด Max Cool นะครับผมก็เพิ่มความเย็นแบบคีย์ลัดเลยกดทีเดียว มันก็จะอัด พัดลมแบบสุดเลยนะครับ ไม่ต้องมา นั่ง ดันสวิตช์เนาะ อันนี้ก็ปรับ ร้อนปรับเย็นได้นะครับผมก็เป็นติ๊กขึ้นลงเนาะ มันก็จะดูแบบ เหมือน ไม่ได้สวนทางนะดูนะมันก็จะไปตาม มาด้านล่างก็เพิ่มความเย็นนะครับผม อันนี้ก็หมุนเวียนอากาศภายในเนาะ เปิด AC ปรับโหมด ตัว ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ก็มีเหมือนช่องวางของนะ ตรงนี้ไม่มีในส่วนของ Wireless Charger นะครับผม อันนี้ตัวกุญแจของเขาให้ดูนิดนึง ก็เป็นทรงเหลี่ยมๆตามสไตล์ Mitsubishi นะครับ ตรงนี้มีในส่วนของช่อง USB Type A นะครับผมเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มี power outlet ด้านข้างตรงนี้นะ ขยับลงมา เป็นส่วนของชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับผมออกแบบใหม่หุ้มหนังนะ ก็เป็นปุ่ม P ก็คือกดเอานะครับผมส่วน R N D B ตรงนี้ก็จะแบบเลื่อนนะ กดด้านข้างแล้วก็เลื่อนกึกๆลงมาอย่างนี้ได้เลย กึกมันก็จะค่อนข้างแบบใกล้ๆกันหน่อยนะครับ กด P ก็ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ ปรับ Drive Mode นะก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเดี๋ยวผมลองปรับให้ดู Drive Mode ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม มี 7 โหมด ชาร์จ EV Normal อันนี้แบตเตอรี่ต่ำนะ มันก็จะแจ้งเตือนว่าไม่สามารถใช้โหมด EV ได้นะครับผม ผมปรับลงมามีอะไรอีก มี normal wet gravel tarmac แล้วก็ mud นะ แล้วเห็นกราฟิกของเขาไหมครับ แม่เห็นสภาพของพื้นผิวถนนเลยนะว่าเป็นลักษณะไหนเหมาะกับ การใช้โหมดอะไรด้วยนะครับ ขยับลงมาต่อ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้แล้ว ตกแต่งบริเวณคันเกียร์ตรงนี้ก็ด้วยสีดำ piano black นะครับ ตรงนี้มีส่วนของช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่ง ผมพาไปดู ที่เท้าแขนก็เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ เปิดออกมา มีช่อง วางของลึกระดับหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ คล้ายๆแบบเหมือนใส่ทิชชู่ได้นะ แล้วก็ดึงๆนะครับผมก็เป็นการออกแบบที่ สะดวกทีเดียวผมพาไปดูเบาะตัวนี้ของ Cross ของเขามันจะมีความเป็นแบบ two-tone ในโทนสีเข้มนะครับผมเป็นเบาะหนัง เดินตะเข็บสีเทานะครับผมตัวขอบด้านข้างเนี่ยมันจะออกแบบสีกลมๆนะถ้าสังเกตดีๆ ส่วนตรงกลางตรงนี้ จะเป็นสีดำนะครับผมก็เป็นเบาะหนังที่ค่อนข้างมีความ ลักษณะแบบหนานุ่มหน่อยนะตัวเบาะของเขานะครับ ในส่วนของตัวเบาะครับ นอกจากที่จะเป็นเบาะหุ้มหนังแล้วนะ ตัวเบาะของเขานะ ในส่วนของเบาะนั่งแถวที่ 1 และเบาะแถวที่ 2 ครับ ยัง มาพร้อมกับคุณสมบัติ heat guard อีกด้วย เรียกได้ว่าเบาะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ที่สามารถสะท้อนความร้อนได้นะครับผม อย่างวันนี้ผมได้ลองทดสอบแล้วเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกระจกมันเนี้ยใสๆเลยไม่ได้ติดฟิล์มนะ แล้วก็จอดรถตากแดดไว้ขึ้นมานั่งเนี่ยสักแป๊บเดียวนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่ร้อนเลย ที่เรียกได้ว่าถ้าปกติที่เราคุ้นเคยกันว่าเป็นเบาะหนังเวลารถจอดตากแดดเข้ามานั่งใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าร้อนสุดๆเลย แต่นี่ไม่ร้อนเลยครับ แผงประตูด้านข้างก็มีการตกแต่งตัดด้วย สี เมทัลลิกสีเงินด้านๆด้วยนะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนลวดลายคาร์บอน มีความแบบไม่เรียบอยู่นะครับผมให้ความรู้สึกแบบคาร์บอนอยู่นะ ตัวที่เท้าแขนด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแบบ soft touch นะ ด้านล่างก็มีในส่วนของ ช่องวางของวางขวดน้ำได้นะครับผมนี่ก็เป็น ตัวในส่วนของการออกแบบนะ ผมดูด้านบนอีกนิดนึง ตัวไฟส่องแผนที่ตรงนี้ก็ปกตินะ ตัวม่านบังแดด มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าไม่มีไฟให้นะ ม่านบังแดดก็จะแบบ นุ่มๆหน่อยนะ ไม่ได้เป็นแบบแข็งๆนะเห็นไหมกดมันก็เป็น บุ่มๆเป็นรอย ตัวกระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติสามารถนี่นะ เปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ผมว่าใช้งานได้ดีนะ ตัวตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมอ่ะเดี๋ยวด้านท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่บริเวณเบาะนั่งแถวที่ 2 ใน Mitsubishi Xpander Cross HEV แล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง ความกว้างขวางของเขาผมว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่า Headroom เหลือแบบเป็นคืบเลยนะ ผมสูง 178เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะลองนั่งแบบชิดนะครับผม ตัวเบาะที่นั่งของเขานะครับผมสามารถที่จะปรับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูเนาะ ตอนนี้ด้านหลัง เลื่อนสุดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปด้านหน้านะว่าได้ประมาณไหนนะครับ นี่ ก็เลื่อนได้ระยะของเขาประมาณนี้นะครับผมที่สามารถเลื่อนได้เนาะ อันนี้ผมลองเลื่อนมาด้านหน้าสุด แล้วก็เมื่อกี้ตำแหน่งผู้ขับขี่มีพี่จากสื่ออีกท่านหนึ่งนะครับผมก็ปรับในท่าที่ขับขี่ปกตินะ พื้นที่เลกรูมของผม หลังจากที่เลื่อนตัวเบาะมาด้านหน้าสุดแล้วก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสบายๆนะผมลองปรับกลับไปนะครับ ตัวพนักพิงของเขาสามารถปรับเอนได้จากตัวคันโยกด้านข้างนะ เดี๋ยวผมลองดูว่าตั้งสุดนี่คือตั้งสุดเป็นลักษณะนี้นะครับ เอนสุด ก็จะประมาณนี้ก็จะมีความเอนๆแบบ กึ่งกึ่งนอนนะ ก็จะให้ความรู้สึกที่สบายหน่อยแต่ว่าถ้านั่งปกติมันก็จะปรับขึ้นมานิดนึง จะไม่ได้แบบเอนไปหรือตั้งไปก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนกลางของเขาเนาะเป็นลักษณะนี้มีตัวเชือกเนาะดึงด้านล่างนะครับผมแล้วก็ ที่พักแขนก็คือในส่วนของตัวพนักพิงตรงกลางเนี่ยกลายเป็นที่พักแขนเลยตรงนี้ก็จะกลายเป็นช่องว่างนะครับสามารถที่จะเอื้อมไปหยิบของด้านหลังเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะที่เป็นการออกแบบของเขานะครับผมพับมาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผมตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเวลากางออกมานะครับผมมาดูบริเวณเบาะที่นั่งด้านหลังกันบ้างตรงนี้นะครับผมมีการแบ่งช่องนะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็แบบวางสมาร์ทโฟนได้นะครับแบ่งเป็นช่องเล็ก ช่องกว้างนะแล้วก็มีด้านล่างนะครับผมด้านซ้าย ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับผมเป็น2ช่องด้านบนแล้วก็ช่องด้านล่างนะครับผมแล้วก็บริเวณตรงกลางเนาะที่เท้าแขนนะครับผมด้านหลังก็จะมีในส่วนของช่อง USB Type C แล้วก็ Type A มาให้แล้วก็จะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นด้านล่างของเขานะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับผมเวลาเรานั่งดู ตำแหน่งของการสอดขานะมันจะเข้าไปได้ด้านขวาด้านเดียวนะครับผมด้านซ้ายก็เป็นเหมือนกันก็จะสลับกันนะตรงนี้มันก็จะ เป็น ตัวลักษณะเป็นกล่องๆขึ้นมาดันไว้นะครับด้านบนคันนี้ก็มีในส่วนของระบบ ช่องปรับอากาศด้านหลังมาให้ด้วยตรงนี้ก็สามารถปรับ แรงดันพัดลมได้1 2 3 4 ระดับเลยนะสวิตช์เขาก็จะเป็นแบบ ดูเงินเงินเมทัลลิกตัดด้วยสีดำเงานะครับผมมีช่อง4ช่องสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ มีในส่วนของ มือจับนะครับแล้วก็ด้านขวาก็มีนะ แล้วก็ในส่วนของเบาะที่นั่งแถวที่3ก็มีมือจับด้วยผมให้ดู แล้วก็ด้านบนตรงกลางนี้ก็มีไฟ เก๋งนะครับ มาให้ด้วยแต่บริเวณของผู้ขับขี่เนี่ยจะไม่มี มือจับด้านบนมาให้นะครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ใน Mitsubishi Xpander Cross HEV Hybrid แล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังนั่งโดยสารนะมุ่งหน้าไปที่บางแสนนะครับผมเมื่อกี้ผมได้ทดลอง ขับขี่มาแล้วกับเจ้า Xpander Cross HEV นะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวรถของเขาไฮบริดของเขานะครับเน้นการทำงานที่มอเตอร์เพื่อไปขับเคลื่อนล้อนะครับผมมันก็จะช่วยครับในเรื่องของอัตราความประหยัดที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะตัวเลขในเมืองเนี่ยการประหยัดของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่าการขับขี่เดินทางไกลที่มีการใช้ความเร็วคงที่แบบนี้นะครับผมเล่าในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับผมคันนี้ครับเจ้า Xpander Cross HEV ครับก็มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมขนาด 1.6 ลิตร MIVEC ที่ให้พละกำลังสูงสุดครับ 95 แรงม้าแรงบิดสูงสุดของเขา 134 นิวตันเมตร ผสานการทำงานครับกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลังครับ 116 แรงม้า แรงบิดของเขาเนี่ยสูงถึง 255 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งระบบไฮบริดของเขาเนี่ยการขับขี่ในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ครับมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อนะครับผมแล้วตัวเครื่องยนต์ครับก็จะทำหน้าที่เป็นหลักในการปั่นกระแสไฟฟ้า หรือสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับผมเพื่อมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะไปขับเคลื่อนล้อ แล้วก็ในช่วงระยะการขับขี่เดินทางไกลที่มีการใช้ความเร็วคงที่แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำหน้าที่เป็นหลักซะส่วนใหญ่ในการที่จะขับเคลื่อนล้อ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับเข้ามา ผสานกำลัง แล้วก็ในจังหวะที่เรากดคันเร่งหรือกอคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์จะทำงานเป็นหลักส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าเมื่อเรามีการเติมคันเร่งลึกเกินกว่าประมาณ 50% อะไรแบบนี้ หรือว่า kick down นะครับผมมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาส่งกำลังไปที่ล้ออย่างเดียวแบบเต็มๆเลยนะครับก็ตัวเครื่องยนต์ก็จะทำหน้าที่ในการปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับตรงนี้มันก็จะมีเงื่อนไข อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นอยู่กับแต่ละปัจจัยในช่วงนั้นๆ รวมไปถึงในส่วนของระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับผมขนาด 1.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณ ด้านใต้ของ ที่นั่งแถวด้านหน้านะครับผมก็อยู่ตรงกลางๆตัวรถนะครับผมการขับขี่ผมว่าการตอบสนองก็จะให้ feel แบบ รถไฟฟ้านะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบแรงหรือว่าดึง เหมือนรถไฟฟ้าแรงๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่การตอบสนองมันก็จะให้ค่อนข้างให้ความคล่องตัวทีเดียวสำหรับรถที่ค่อนข้างมี body ใหญ่ๆแบบ MPV 3 แถว 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าขับขี่ได้คล่องตัวพวงมาลัยก็ ค่อนข้างไปทางเบา แต่ว่าแบบไม่ได้เบาหวิวจนต้องรู้สึกต้องคอยประคองตลอดเวลาที่เราขับขี่เดินทางไกลทางตรงยาวๆแบบนี้เนาะแล้วก็โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 7 โหมดเลยนะครับผมซึ่งแบ่งเป็นโหมดในส่วนของโหมด EV เนี่ย2โหมด มีโหมดชาร์จนะครับผมซึ่งจะเป็นการบังคับให้ตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ครับติดเพื่อชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ เรียกได้ว่าแทบเกือบจะตลอดเวลาจนกว่าตัวแบตเตอรี่ครับเหลือประมาณอีกขีดนึงเนี่ยจะเต็มละตัวเครื่องยนต์มันก็จะดับไป เสียงก็จะค่อนข้างเงียบทีเดียวนะครับผมแล้วก็โหมด EV ก็คือโหมดที่บังคับให้ตัวรถเนี่ยใช้ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนล้ออย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้ไฟเนี่ยจนแบบเกือบหมดเลย พอหมดแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยติดขึ้นมาเพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โหมดอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal ก็เป็นโหมดการขับขี่ปกตินะครับโหมด wet โหมด gravel โหมด tarmac โหมด mud ซึ่ง โหมด tarmac เนี่ยเรียกง่ายๆ มันก็คือโหมดสปอร์ตนั่นเอง มันก็จะมีการตอบสนองที่ เหมือนว่าติดเท้ามากขึ้นนะครับผมคันเร่งต่างๆ feeling ของพวงมาลัยที่มีความหนืดขึ้น แต่ว่าผมลองขับแล้วมันก็ไม่ได้หนืดขึ้นแบบ ชัดเจนมากนักนะ มันก็มีความหนืดขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีเวลาเราวิ่งทางไกลๆตรงๆยาวๆแบบนี้ถ้าเราใช้โหมด Tarmac อะครับเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยรถมันก็จะค่อนข้างมีความแบบหน่วงๆหน่อยการเจนไฟกลับอะไรค่อนข้างเยอะนะแล้วผมก็สังเกตว่าตัวตำแหน่งเกียร์ที่แสดงบนหน้าปัดครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว B ด้วยนะมันก็จะมีความแบบหน่วงๆมากกว่าเราใช้โหมด normal ที่เวลาเราถอนคันเร่งรถมันก็ยังแบบไหลๆแต่หากว่าครับเราต้องการขับขี่ในโหมด Tarmac หรือโหมดสปอร์ตนะครับแต่ว่าไม่ต้องการให้ตำแหน่งเกียร์ของรถเนี่ยที่ถูกตั้งค่าเป็น default เนาะเมื่อปรับ Drive Mode เป็น Tarmac นะครับผมเป็นเกียร์ D ปกติก็คือเราสามารถที่จะโยกในส่วนของตัว shifter เกียร์เนี่ยลงมาด้านล่างอีกหนึ่งครั้งครับตัวเกียร์มันก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ D ปกติในโหมดการขับขี่แบบ Tarmac นะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของการเจนไฟกลับการหน่วงที่ มากกว่าปกติครับทำให้เราเวลาขับขี่ครับเวลาถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยตัวรถหรือการนั่งอยู่บนรถเนี่ยครับหัวจะไม่ทิ่มนั่นเองครับ feeling ของช่วงล่างก็เป็น feeling ช่วงล่างที่เซตมาทางนุ่มนะไม่ได้แบบย้วยหรืออะไรก็เน้นการนั่งการขับขี่การโดยสารเนี่ยในสไตล์แบบครอบครัวที่ค่อนข้างสบายนะครับผมสามารถเดินทางไกลการขับขี่ในเมืองเนี่ยคล่องตัวระบบเบรกระยะเบรกของเขาแป้นเบรกน้ำหนักต่างๆเนี่ยผมว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับผมไม่ต้องปรับตัวอะไรให้ยุ่งยากเนาะแล้วก็ระบบเบรกของเขาเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาแล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold มาให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูเนาะว่าเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ครับ สามารถที่จะเข้าเกียร์ว่างเกียร์ N เนาะได้อย่างไรนะครับ เมื่อกี้เราก็ขับ เกียร์ D มาแล้วก็เบรกปกตินะแล้ว กดนี่แหละครับ ปุ่ม P ค้างแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ ค้างไว้นะ แล้วก็สังเกตบนหน้าจอครับ มันก็จะขึ้นว่าจดจำตำแหน่ง N ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็กดดับเครื่องได้เลย ตอนนี้ก็คือรถอยู่เกียร์ว่างแล้วอะรถมันไหลนะครับตอนนี้ อันนี้ก็คือเป็นเกียร์ว่างเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าเกียร์ว่างได้นะครับ ตามวิธีที่บอกนี้เลย และนี่ครับก็คือการขับทดสอบและสัมผัสคันจริงในทริปนี้ครับกับ Mitsubishi Xpander Cross HEV รถยนต์ไฮบริดใหม่ล่าสุดครับจากทาง Mitsubishi เป็นอย่างไรบ้างกับการ ขับขี่ในวันนี้ครับ เรียกได้ว่าเราได้ทดลองแล้วก็ทดสอบกันแบบ on road กันแบบจัดเต็มเลยครับ กับเส้นทางกรุงเทพบางแสน บางแสนกรุงเทพครับ ตัวไฮบริดของเขาครับ เน้นใช้งานตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักครับ ราคาค่าตัวของเขาครับ ในช่วง เปิดตัวแนะนำราคาพิเศษของเขาครับ อยู่ที่ 946,000 บาทครับ และในรุ่นที่ไม่ใช่ Cross นั่นก็คือ Xpander ปกติครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 912,000 บาทครับ และนี่ครับก็คือการขับทดสอบในวันนี้ครับ วันนี้ผมท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงาน Autodeft ของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook เว็บไซต์ TikTok search คำว่า AUTODEFT ได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ